พาคุณผู้ชมไปดูสถานการณ์ต่างประเทศค่ะ ทางการเปรูตรวจยึดครีบฉลามนะคะ ทั้งหมด หนึ่งจุดสาม ตัน แล้วก็เตรียมลักลอบส่งออกไปยังจุดหมายปลายทางในทวีปเอเชียค่ะ สำนักข่าว เอ เอฟ พี รายงานจากกรุงลิมาประเทศเปรูว่าหน่วยงานศุลกากรแห่งชาติของเปรู ยึดครีบฉลามที่ลักลอบล่าได้ประมาณ หนึ่งจุดสาม ตัน จากโกดังของบริษัทส่งออกแห่งหนึ่ง ซึ่งเตรียมส่งออกสินค้าเหล่านี้ไปยังทวีปเอเชียโดยไม่ได้รับอนุญาต และเจ้าหน้าที่ก็อยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนขยายผล เพื่อติดตามนำตัวผู้ที่เกี่ยวข้องให้มารับโทษตามกฎหมายต่อไปค่ะ โดยรายงานที่ตีพิมพ์ในวารสารไซแอนนะคะ เดือนมกราคมระบุว่าประชากรฉลามทั่วโลกลดลงอย่างรวดเร็ว แม้ว่าจะมีความพยายามมากขึ้นในการปราบปรามการล่าเพื่อนำครีบฉลามมาบริโภค โดยในบางวัฒนธรรมก็ถือว่าครีบฉลามเป็นอาหารอันโอชะ ได้แก่จีนและญี่ปุ่น ซึ่งเชื่อกันว่าเมนูหูฉลามจะช่วยชะลอวัย เพิ่มความอยากอาหาร ช่วยในเรื่องของความจำและกระตุ้นความต้องการทางเพศค่ะ สำหรับการล่าครีบฉลามนะคะ มักกระทำโดยการจับฉลามตัดครีบออก ก่อนที่จะโยนพวกมันกลับลงไปในมหาสมุทร ซึ่งฉลามก็จะตายในเวลาต่อมาค่ะ ซึ่งตามข้อมูลของกลุ่มสิ่งแวดล้อมนะคะ ปรากฏว่ามีฉลามถูกฆ่าประมาณ หกสิบสาม ล้านถึง สองร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านตัวต่อปี ส่วนใหญ่เป็นการฆ่าเพื่อเอาครีบและอวัยวะส่วนอื่นค่ะ